เดี๋ยวมื้อนี้จะพาเบิ่งบรรยากาศเกี่ยวข้าวค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้เกี่ยวนะให้พ่อเกี่ยวเพราะว่าเราเกี่ยวไม่เป็นค่ะทุกคนค่ะไปเดี๋ยวพาลงไปในนี้เลยนี่ค่อยๆลง มันก็สิจื้นๆหน่อยนี่อันนี้คือกองข้าวที่พ่อเกี่ยวไว้นะคะ เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้แบบนี้ เกี่ยวไว้คือมาเป็นหยังก่อเป็นมัดต่อเธอ เกี่ยวไว้เป็นมัดเป็นมัดไว้เดี๋ยวไปหาพ่อก่อนแป๊บนึงเกี่ยวเกี่ยวเป็นกองแบบว่าจั่งซี้ไว้กองหนึ่งก็สิมีประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้ากำเนาะห้ากำก็สิเป็นมัดหนึ่งเออนี่ไง เดี๋ยวเราจะมาคุยกับคุณพ่อก่อนนี่นี่พ่อกำลังเกี่ยวมาได้ทุกคนนี่อันนี้คือเอิ้นหยังนี่พ่อข้าว
คือเขาเด้อนี่เหนียวนี่
<laughs> เป็นข้าวเหนียวพันธุ์หยัง
มันก็ขอ
กขอเออแล้วบัดนี้พอเฮ็ดจั่งซี้แล้วเราต้องเฮ็ดจั่งใดต่อ
นี่ตากแห้งไว้
อันนี้ อันนี้ใส่
เดี๋ยววางไว้ตากแห้งไว้
อ๋อ
แดดจ้องแดดก็มากู้
ใส่ใส่ ใส่จักกำจั่งสิเป็นมัดหนึ่ง
ใส่สี
สี่กำสี่
สีกันเป็นมัดหนึ่ง
นี่สี่กำใหญ่ใหญ่จั่งซี้ค่ะทุกคนจั่งสิเป็นหนึ่งมัด หนึ่งมัดก็คือ แต่ว่านี่เป็นหยังพ่อคือจั่งบ่มัด คือจั่ง คือจั่งบ่มัดให้มันเป็นอันเดียวกัน
ให้มันแห้ง
อ๋อ หมายถึงว่าตากไปในโต
เออตากไว้ในตัวมันแห้ง
อ๋อตากไว้ก่อน
ตีกำ แดดสองแดดให้มันเป็นมัด
อ๋อ แล้วบัดนี้เราจั่งค่อยสิมากู้ทีหลังแม่นบ่เขาเอิ้นกู้ข้าว
ก็มากู้ที่หลัง
เออ
กู้เขาเชื่อแล้วเขาละกู้
โอเค เขาเรียกข้าวกอขอใช่ไหม มันจะเป็นข้าวเตี้ยเนาะ
มันเตี้ยมันเตี้ย
พันธุ์เตี้ย เออ แล้วบัดนี้จักมื้อเกาะเราส่ำเราสิมากู้
สองเต้าสองมือ
สองมื้อก็ส่ำก็คือสองมื้อ สองเช้าสองมื้อ
สองมือที่สองเต้า
อืม แล้วบัดนี้พ่อสิ อั่นเขาเอิ้นว่าหยัง
เกี่ยวด้วย
พ่อสิตีเอาหรือพ่อสิสีเอาบัดนี้
อันนี้ก็จะเตียว
สิตีข้าว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศตอนที่พ่อตีข้าว
เตียวคือจะมาจากมือตีเติบเติบไปใส่รถตี
เอ อ นี่ เดี๋ยวรอชมคลิปได้เลยตอนตีข้าวนะคะทุกคน นี่พ่อก็สิเฮ็ดไว้จั่งซี้เนาะ ก็เหมือนแบบว่าเราตากแห้งไปในตัวน่ะทุกคน เวลาฮอดยามนั้นเราสิบ่ได้แบบว่า ไปฮอดปึ๊บเราก็สิได้ตีเลย แล้วเราก็สิกรอกใส่ถุงจั่งซี้เลยแม่นบ่ แม่นบ่พ่อ
เออ
เออนั่นแหละ
ตีเอาบอกให้ถุง
ก็คือ
ไปเลย
เกี่ยวกันสองคน <laughs> เกี่ยวสองคนนะคะ บ่ได้ใช้รถเกี่ยวเดะนี่ เกี่ยวมือเลยนะคะ โอ้ เนาะ นี่อันนี้คือ
ลมลงมาได้มันลม
สองมัด อืม แล้วนี่เรามาจับปลาได้บ่พ่อ <laughs> เรามาจับปลาได้บ่นี่ นำน้ำขี้ตมจั่งซี้แหม
จะปากพวกกู
นี่มัดที่
เกี่ยวนั่น
มัดที่สามแล้ว นี่เบิ่ง เธอไปถ่ายเบิ่งพ่อเกี่ยวแหน่ ต้องใส่ถุงมือเด้อค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวย้านแบบว่ามันอิหยังจั่งซี้นะ เผื่อ accident อะไรอย่างงี้ต้องใส่ถุงมือด้วยใช่
เกี่ยวจังบ่บาดมือ มันก็ใส่ถุงมือละ
แม่น นี่กำที่สามแล้ว ต่อไปกำที่
อันที่ที่พ่อรอบนึงแล้วเขานี่
อ่าอันนี้คือแล้ว แล้วหนึ่งกำ หนึ่งมัดใหญ่แล้วถูกบ่สี่กำ
มัดนึงแล้ว
อ่า โอเค เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งบรรยากาศตอนตีข้าวนำค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวไว้ชมคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ บ๊ายบาย